สวัสดีครับ เจอกันเลยครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับผาน6ใบ22 นิ้วนะครับใส่รถรุ่น L นะครับ รถเล็กนะครับ ใบ22 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผาน CS นะครับ CS ครับตัวนี้สติกเกอร์ยังมีให้อยู่นะครับ สีก็ มีสนิมบ้าง แต่ว่าก็โอเคครับใช้งานได้ครับ ไม่มีออกไม่มีดามนะครับสำหรับผานชุดนี้พวงนี้ สำหรับผานพวงนี้ครับสภาพโอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคาที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ ตัวนี้มีคัดท้ายให้นะครับ คัดท้ายยังไม่ได้ใส่ไว้ครับ แต่ว่ามีคัดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นของ CS นะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้สภาพ โอเคครับ สวยๆ19,500 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ สินค้าอยู่ร้านภูมินแท็กเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 098 นะครับ 612 7295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ